โอเคครับกูวันนี้เตอร์มีมายากลมาเล่นให้ดูครับ
ครับ
แต่กลเนี่ยต้องใช้จินตนาการเยอะหน่อยนะ เตอร์จะจินตนาการก่อน เตอร์มี A เอ้ยเตอร์มี king คว่ำอยู่สี่ใบ ตรงนี้มี king คว่ำอยู่สี่ใบทั้งหมด
อืมอืม
king คว่ำอยู่สี่ใบนะ
คิงสี่ใบอืม
ตั้งอยู่เรียงกันสี่ใบ
อืม
ปกติ king สี่ใบก็จะมีสีดำกับสีแดงถูกไหม จะเอาสีไหนออกมาครับ สีดำหรือสีแดง
สีแดง
นั้นเอาสีแดงออกมา เอาข้าวหลามตัดกับหัวใจออกมา
ข้าวหลามตัดหัวใจ
สีดำทิ้งไม่เอานะ
ดอกจิกกับไม่เอา
โอเค หัวใจกับข้าวหลามตัด สีแดงก็จะมีสองดอก จะเอาดอกไหนครับ
อ๋อเอาหลามตัดหรือหัวใจเหรอเอาหัวใจ
หัวใจใช่ นั้นเอาข้าวหลามตัดโยนทิ้งไปนะครับ
อืม
เหลือแต่หัวใจกูจินตนาการว่าเอาคิงหัวใจยกขึ้นมาให้หน่อยครับ ยกขึ้นมา จะจินตนาการว่ายกขึ้นมาพลิกพลิกแบบหงายหน้าครับ หงายหน้าหงายหน้าแล้วเสียบ
เนี่ย
หงายหน้าแล้วเสียบเข้ามาในสำรับให้เตอร์หน่อย
เนี่ย
เสียบเข้ามาเลยครับปึ๊บเสียบทำมาเสียบเข้ามา อ่า
เสียบอ๋อ
อ่าครับจินตนาการ ปึ๊บเสียบเข้ามาแล้วใช่ไหมครับ
อืม
โอเค ไม่น่าเชื่อว่าจินตนาการจะเป็นจริง คิงคิงหัวใจ
คิงใช่
เป็นใบเดียวที่หงายอยู่
อืม
แล้วไม่ไม่ใช่แค่นั้นครับไพ่คิงหัวใจเนี่ยพิเศษกว่านั้นด้วย เพราะว่าหลังไพ่มันเป็นสีแดง
โอ้
ไม่เหมือนใบอื่นเห็นไหมสามใบที่เหลือเป็นสีน้ำเงิน แต่ยังไม่จบครับจะบอกว่าจริง ๆ แล้วคิงที่เหลือเนี่ยไม่มีอยู่จริงครับ เพราะเป็นไพ่หน้าเปล่าหมดเลย
อืม <laughs> จินตนาการได้สุดยอดเยี่ยมมาก
ขอบคุณครับ